ว้าลั่น ลั่นเลยพี่น้อง บ่วงลั่นบ่วงลั่น โอ้ย สบายดีผมพี่น้องเนาะ สบายดี ในบรรยากาศยามเช้าๆคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามา เลาะหางไร่หางนาเนาะพี่น้องเนาะ มา เบิ่งแห้วพี่น้อง มาใส่บ่วงเหยียบไว้หรือว่าแห้วเนาะภาษาบ้านๆเฮา อืม ใส่ไว้อยู่สามหลังแต่ว่าใส่เป็นสองจุดเนาะ สามหลังอยู่แต่ว่าใส่เป็นสองจุด บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่หรือสิเป็นจั่งใดเนาะ ต้องมาลุ้นมาชมกันพี่น้อง หลังจากมื้อก่อนมื้อทำอิฐเนาะบ่าวอาทิตย์ได้นกกระจิบน้อยตัวหนึ่ง บัดมื้อที่สองต่อมาบ่าวอาทิตย์ก็ได้นกเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม นกเจ้าทางบ้านบ่าวอาทิตย์บ่เป็นหยังเนาะยังบ่ทันมีกฎหมายออกมาว่า หวงห้ามเนาะ ยังหากินได้อยู่ บัดมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หยังพี่น้องเอ้ย เน่ ว้าลั่น ลั่นเลยพี่น้อง บ่วงลั่นบ่วงลั่น ถืออยู่บ่ล่ะ เงียบ เงียบเงียบโอ้ย ว้า พ่อแม่พี่น้อง เหี่ยวลั่นเด้นี่ นี่นี่นี่ลั่นเลยนี่ มันจะได้ลั่น เพราะว่าบ่าวอาทิตย์เอาเขามาโหยไว้ดิ โอ้ นกน้อยบ่กิน ลั่นเลยพี่ นี่เนาะ ลั่นจบเจือเนาะพี่น้อง แต่บ่ถือ ลั่นจบเจือแต่บ่ถือเนาะนี่ นี่เด้นี่ โอ้ยเสียดายเด้ ลั่นอยู่แต่บ่ถือเนาะ หรือว่าเป็นน้ำเสือกเฮาหลุดมันบ่ดีบ่เนาะ เบิดเลยเนาะเขาที่บ่าวที่โหยไว้หวานเนาะ เขาแถวนี้แหละนี่ดิ ยังอยู่เนาะยังอยู่เป็นบางส่วนนี่ดิ เด้ นี่บ่าวที่โหยไว้นี่นี่ นี่ โหยบักหลายเด้อว่านี่พี่น้องเอ้ย เที่ยวเต็มเบิดเลย แต่มื้อนี้บ่มี แสดงว่ามีแนวมาเขี่ยกินโอ้ แป้นเบิดเลยแถวนี้ <laughs> โหยไปแถวนี้ก็โหย แต่มื้อนี้บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าบ่าวอาทิตย์สิหางไว้ก่อนอันนี้เนาะ หางอันนี้ไว้แล้วเฮาก็พากันไปยามอีกอันหนึ่งอีกสองดางอยู่จุดนั้นเนาะ ใส่ทั้งข้างกันแหละติดๆกันแหละ ไปหางก่อน มาพี่น้องมา มาเบิ่งหลังที่สองเนาะ ที่บ่าวอาทิตย์ได้ใส่ไว้เนาะแต่ว่าหลังจากที่หลังนี่ถือหลายโตพี่น้อง ถือนกเจ้าก็ถือนกกระจิบก็ถือแล้ว เนาะ บัดนี้เรามาลุ้นกันมันสิถืออยู่บ่ หรือว่าบ่ถือเนาะ ลั่นอยู่บ่เด้เหี่ยวเด้ เฮ้ เหี่ยวลั่นพี่น้อง เหี่ยวลั่นตามเคยนะพี่น้อง แต่บ่ถือเนาะ แต่บ่ถือคือแต่มื้อนั้นเนาะ ลั่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียดายแต่บ่ถือ เอ้า ลั่นแน่ๆ มีแนวมากอในนี้เนาะ ข้าวสารเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวสารเบิดเลยที่บ่าวอาทิตย์ใส่ไว้ อืม กินเป็นอีกแล้ว มีหยังนอกกินเนาะ แต่ว่าตัวนี้ เบิดคือกันเนาะ แต่ว่าบ่เหยียบเนาะ บ่เขี่ยเนาะ มันคือสิบ่แม่นแล้วเนี่ย ธรรมดาถ้าเป็นไก่มันต้องเขี่ยเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่ข้าวสารเบิดนี่ บ่เขี่ยเนาะ อืม นี่ บ่เหยียบเนาะ โอ้ บ่ได้เรื่องเลยเนี่ย บ่เวิร์กบ่เวิร์ก <laughs> บ่เวิร์กเลยพี่น้อง ไป คือว่าหลังนี่บ่ลั่นเนาะแต่ว่าหลังนั้นลั่นเนาะ นี่ บ่เอาที่เทศไว้ <coughs> มื้อนั้นเนาะ มื้อวานเนาะตอนเช้านี่ ลั่นแล้วหลังลั่นดีขนาดหลังจักลั่นย้อนหยังเนาะ บางเทื่อก็ถือบางเทื่อก็ลั่นแนวนี้แหละ หรือว่าลมซื่อๆก็ลั่นบ่จัก โอ้ เอา มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ถือว่าบ่หมานเลยเนาะ คลิปก่อนๆก็หมานอยู่เด้สองคลิปอะเนาะ คลิปนี้ถือว่า ยังยังบ่หมานเนาะ ยังบ่เห็นฮอยไก่เขี่ยใหม่ๆมีแต่ฮอยไก่เขี่ยตัวเก่าๆนี่ นี่ <coughs> ตัวเปียกๆเขี่ยใหม่ๆยังบ่มีเนาะ ไก่ยังบ่ได้มาไก่ยังหลบอยู่ ไก่ก็บ่หลายดอกเบิ่งทรง ไป พ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ